สวัสดีฮะ วันนี้ก็มาอยู่ใน Polkastarter กันอีกแล้ว เพราะว่ามันเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ก็คือ ArtMeta ยังเปิดให้ลง Writelist อยู่ก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับเจ้าโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการขายงาน NFT ที่อยู่บนโลกเสมือน Metaverse ศิลปินที่ต้องการขาย NFT ในแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยก็สามารถ ไปเช่าที่ไปเปิดแกลเลอรี่หรือว่าจะไปจัดนิทรรศการ แล้วก็ให้คนเข้ามาเลือกซื้อรูปภาพหรืองานศิลปะต่างๆ ได้นะครับ เจ้าตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือนเป็นเกาะงานศิลป์เกาะหนึ่ง ที่ให้ทุกคนมารวมกันแล้วก็เปิดขายงานศิลป์จัดนิทรรศการต่างๆ ก็คือเจ้าตัวเหรียญ MART เนี่ยจะเป็นเหรียญที่เอาไว้ใช้ ซื้อที่ดิน หรือว่าเช่าสถานที่ต่างๆ ในการจัดนิทรรศการ แล้วก็เอาไว้ซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT กันนะครับ เจ้าตัวเหรียญนี้เนี่ย ตอนเปิดตัวราคาจะอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์ ก็คือถ้าใครลง whitelist และได้ whitelist ก็คือจะซื้อ 1 MRT เท่ากับ 0.3 ดอลลาร์ ก็ ไปลง whitelist กันได้ครับ ก็คือกดเข้ามาที่หน้าโปรเจกต์ ArtMeta แล้วก็ Apply ครับผม พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับผม ก็คือเป็นหน้าที่เราจะต้องลง whitelist ละ ส่วนตรงนี้เราก็ต้องกรอก ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อีเมล อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเรา wallet address ก็คือที่อยู่กระเป๋าเราที่เป็น MetaMask อะครับ ข้างล่างนี้ก็ใส่ user Twitch กับ user Telegram เรา พอมาถึงตรงนี้เนี่ย เขาก็จะให้เราไป follow ไอตัวทวิตของ ArtMeta แล้วก็ไป follow ของเขา กด follow แล้วก็ ไปรีทวิต พอรีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด I did this แล้วก็ไปจอย Discord พอจอยแล้วเนี่ยเราก็กดอันนี้ได้เลย แล้วก็จอย Telegram เขา follow polkastarter นี่ผม follow ไปแล้วนะครับผม join Telegram Channel เสร็จแล้วเขาก็จะให้กรอกคำถาม 3 ข้อนะครับผม แล้วก็กรอกตามผมก็ได้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาก็เลือกเขาให้เลือกประเทศนะครับผม แล้วก็กดติ๊กถูกติ๊กถูก แล้วก็ I'm not a robot โอเค เสร็จแล้วก็ submit ครับผม โอเค แค่นี้ก็ลง whitelist เสร็จแล้วครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ comment ไว้ใต้คลิปได้นะครับผม